สวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม
พี่โจจำหน้าได้ไหม
สวัสดีครับผม
มาเยี่ยมมาเยียนผมวันนี้
ครับผม
มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยมาเล่นบ้านผมนี่ผมชวนมากินก๋วยเตี๋ยวกาฬสินธุ์เนี่ย
โอ้
พี่โจถามเลยว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนที่แนะนำอร่อยไหมผมก็เลยแนะนำพาพี่โจมาร้านนี้
ครับผม ร้านไหนครับ
ผมจะจำได้นะถ้าย้อนไปดูคลิปหลังๆจำได้
ครับ
ท่านผู้ชมน่าจะจำได้หรอเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับพี่โจ
อ่ะ อันนี้มาครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามแล้วไหมพี่โจ
ครับ
ครับผมครั้งที่สามแล้ววันนี้พามาอุดหนุน
ครับ
FC ครับก๋วยเตี๋ยวร้านอยู่กาฬสินธุ์ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกครับอยู่กาฬสินธุ์พามาอุดหนุนร้านพี่แกนะครับ
เออก๋วยเตี๋ยว ครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกกาฬสินธุ์
โอเคเราลงกันไปเลย
เพราะว่าพี่เขาเป็น FC นะครับเจ้าของร้านนี่วันนี้ กับผมเดี๋ยวเราลงเลยมาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะครับ
อืม
ขับรถมาพี่โจพามาครับ
เราลงกันไปเลย
โอ้ สวัสดีพี่พา FC มา <coughs> พา FC มากินเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยพามาอุดหนุน <laughs> FC เขามาจากทางขอนแก่นเขาอยู่บุรีรัมย์ เขามาเล่นที่บ้านผมนั่นแหละ
แม่กับมาตามโตรีวิว
อะไรครับ
แม่กับมาตามโตรีวิวเบิ้ง
แมนบ่โอ้ขอบคุณหลายๆคุณแม่เคยเบิ่งช่องผมมา
โต เบิ้งมือว่านมือก้อนมือกี้กับเบิ้ง
ที่ขอบคุณหลายๆคุณแม่เป็นยังไงครับแซ่บบ่ล่ะ
ว่าท่านได้กินเพิ่งมาฮอด
ที่ โอ้แสดงว่าเบิ่งคลิป
จังเป็นหยังเข้าเจ้าคอมเมนต์คือเว้าให้โตหยาบคายแท้
โอ้จังว่าผมโมโหครับมัน
คายเนาะคนคอมเมนต์
จังว่าผมกับ
บอกเล็กน้อยนะ
ผม
ผ่านมาผ่านเรื่อยอยู่จอบ่ได้แวะพอดีเห็นโตรีวิว
ครับ
ส่วน
ครับ
น้องมา
โอ้เห็นผมรีวิวมาแล้วร้านก็เลยมาตามผมโอ้ครับโอ้ครับขอบดีๆคุณแม่กินรวดครับแซ่บเลยดอก
เรานั่งโต๊ะไหน
นั่งเลยพี่โจนั่งเลย มาดูเพราะว่าที่อยากชวนพี่โจมากินร้านนี้เพราะว่าพี่โจเขาอยากกินแบบมีเนื้อเอ็นนะครับมีเอ็น <laughs> มีเอ็นมีเลยมีอะไรเขาเรียกเอ็นแก้ว ใช่เพราะว่าพี่เขาอยากจะกินแบบมีเอ็นแก้วด้วยก็เลยพามา <coughs> นี่
แต่ เอาเจ้าเส้นหนัง
ผมมันย่ายผมเอาเส้นนั่นนะย่ายผมเอาเส้นเล็กนะ ครับเส้นเล็ก
พี่เปียกจะมารับออเดอร์อยู่เอาเป็นคิวไปเนาะ
ฮะ
เอาเป็นคิวไป
ได้ได้ได้
ครับครับผม
ถ้าสั่ง
เขียนเอา อ๋อโอเคครับมา
อันนี้เนี่ยคือ ช่วงนี้เที่ยงครับคนกำลังเยอะๆเลย กำลังเข้ามากินในร้านของพี่แกครับเนี่ย ว่าผมเคยมาถ่ายร้านพี่แกอยู่ มาอุดหนุนพี่เขาครั้งนี้ครั้งที่สอง พอดี FC พี่โจมาเล่นกับผมที่บ้านก็เลยพี่เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยพามาอยากกินแบบมีเอ็นแก้วนะครับผมก็เลยแนะนำให้มากินร้านนี้นะครับ เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว ตุ๋นแหลกครับที่เคยถ่ายตอนนั้นแหละ ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลก ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ บรรยากาศ <laughs>
ขายดีนะวันนี้ขายดี
ขายดีปะยาย
ค่ะวันนี้ขายดี
ครับผมลูกค้าเขาไลฟ์ต้นผมมาพอดีเลยช่วงนี้ <laughs>
แล้วพี่เจี๊ยบ อันนั้นออเดอร์ก่อนเดี๋ยวพี่เจี๊ยบก่อน
ครับผม ผมลูกชิ้นมันนะเพื่อนเนี่ย อ๋อลูกชิ้นมัน มีอะไรบ้างยายในหม้อ อันนี้นี่อะไรบ้าง
มีหมูตุ๋น
อะไร อันนี้ไส้หมูเหรอ
ใช่หมูอันนี้วัวค่ะ
อันนี้โอ้อันนี้ตุ๋นแล้ว
ตุ๋นไว้แล้วอยู่ในถังเย็นๆที่นี้เวลาเราจะขายเรามาอุ่นไว้ให้มันร้อนเฉยๆอุ่นไว้
นะครับ ครับผม อ๋อครับผม
ของผมเอา
เล็กหมู
ของผมเอาเป็น เส้น เล็กแล้วก็ เป็นข้าวเปล่า
เล็กนี่คือก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บวกข้าวสวย
ใช่ครับ
หมูหรือเนื้อคะ
เนื้อครับ
อันนี้
ส่วนของพี่อั๋นก็
ครับผมเอาเส้นเล็กครับ
อะไรนะ เส้นเล็ก
เส้นเล็กแบบน้ำใสครับ
ค่ะ หมูหรือเนื้อคะ
เนี่ยครับผม
เนื้อ
เนี่ย
เนื้อกำลังต้มเลย คุณยายกำลังทำนะครับผม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกว่ะสิ
งานก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลก
ครับคุณยายกำลังลวกเส้นอยู่นะครับผม
เราเพิ่งเปิดมาเนี่ยนี่ โอ้ตุ๋นมาหมูดิยาย มาหมูตัวน่ะ
ค่ะนั่น
โทษ โอ้ย มาหมูดิ
อืม
<laughs>
คนเยอะอยู่นะเนี่ย
หลายคนหลายต่อ ช่วงเที่ยง
ก็เป็นหูขังเนื้อ
วันนี้พี่โจก็เตรียมกล้องมาด้วยนะพี่โจวันนี้
เตรียมกล้องมาแล้วครับผม
เตรียมกล้องมาด้วยลงช่องด้วยนะฝากช่องพี่โจเขาด้วยนะครับ
Joey Channel ภาษาอังกฤษครับ
Joey Channel ภาษาอังกฤษเนาะ Joey Channel
ทั้ง YouTube ทั้งเฟซ
ครับ ครับผมโอ้
ดูหน้าตานะครับเป็นยังไง
อืม
นี่ครับเส้น ครับคุณยายเขากำลังทำครับผม
อ้าว
ซุป
นี่ละนี่ละ เออ
ในซ่านโตนี่เด้อโตสอง
ก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่นแซ่บดิ
เด็ด
น้ำใสปิ้งเลยได้ดิซิมาสิแบบ สิว่าแซ่บเลยล่ะแบบ นั่นเลยบ่ได้เว้าเล่นนี่
ใครว่าเล่น
ผม ผมเคยมากินแล้วอีหลีไง
ไม่บอกเลย
นี่ไม่ดีเลย
อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผม
เดี๋ยวนี้นี่
โคตรน่ากิน
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
อันนี้มีอีกอ่ะ
กำลังทำอยู่ค่ะ
ธรรมดา
อันนี้เอาน้ำขลุกขลิกใส่ น้ำเนื้อ แม่ของแม่วุ้นเส้นเนื้อใช่ไหมคะวุ้นเส้นเนื้อ
เจ็บไปไหนตัวเพิ่นบอก
คือได้ค่ะแม่
เจ็บตัวเพิ่นบอก
วุ้นเส้นเนื้อ เออ
มาหมู่เดียวกัน
ดูเอาที่ให้หน่อย วุ้นเส้นเนื้อ
มากินประจำบ่พ่อใหญ่ ฮะมากินประจำบ่ครับ
ลวกเอาเนี่ย มีไฟ โอ้นิดเดียว ของแม่น่ะมันใดๆตัวแม่ซ่านโตของแม่นี่เด้อนี่
ไหน
โตแม่มันใดๆเนี่ยคุณเส้น เนื้อเป็นเนื้อ
ต้นที่นั่นบ่เจ็บ
นี่โตนั่งข้างเจมบอลนี่โตที่แม่นั่งก็พอ
นี่บอก
อันนี้เอาไปให้โต๊ะนี่ก่อนโต๊ะสี่คน ไปยืนเอาน้ำเนื้อใส่ นี่โต๊ะของแม่โต๊ะที่สองนี่ไม่เหนียว แม่ทำแล้วค่ะ
เจ้าเคยมากินครับผม
แค่ไม่นั่งกินผู้เดียว ครับ
อัน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้เดียว
แมนที่ว่าใช่ผู้เดียวตัว
อ่า
เอ อมาผู้เดียวเลยเหรอ
โต๊ะแม่ยีดนะคะ
แซ่บร้านนี้
ร้านนี้แซ่บเลยนะ
แซ่บเดี๋ยวกินมั่งจะหู้
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแดง
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกครับ โอ้น้ำใสดีนะเนี่ย
อันนี้วุ้นเส้นต่อไปเป็นมีเหลือง มีเหลือง เส้นเล็กลูกชิ้นหมูตุ๋นค่ะไม่ใส่เครื่องใน
ดูเนี้ยครับเนี้ยที่ นี่ครับปากหนามบัว กำลังต้มเลย
มีเหลืองหมู ต่อไปเป็น
เนี่ยจะ
เล็บ
มาแล้วสวัสดีครับนี่ ผักก็ต้องหยิบเองนะเว้ย ผักเนี่ย ปรุงเครื่องก่อน
เห็นบอก เออเห็นอยู่เห็นอยู่ ครับผม
ข้าวสวย
แซ่บว่าแซ่บตามรีวิวว่า
เนี่ยจะลองดูดิพี่ครับ แต่ว่าผมโม้ไม่ได้นะครับพี่ ผมซดกินแต่อันนี้ก่อนเลย เข้าท่า ผักต้องหยิบเองด้วยนะครับ
ผักไปเอานู้นใช่ไหม
นี่ค่ะ
รอผักก่อนครับ เครื่องครับ
นี่เฮ็ดจังซี่ได้บ่ นะครับผม วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกับอั๋นกาฬสินธุ์นะครับผม
สวัสดีครับ เริ่มกันเลย การกินครับ
กินก๋วยเตี๋ยว วันนี้
ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อั๋นกาฬสินธุ์พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อในเขตอำเภอ อะไรนะอำเภอเมือง
ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอ กาฬสินธุ์เด้อ
ใช่
นะครับผม มาเด้อครับเด้อ กินน้ำกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยว
ตุนแหลกครับ
ตุนแหลกมาเต้
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวตุนแหลกเลย
นะครับผม
มา อุดหนุนพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของร้านก็ เป็นคนดูรายการผมอยู่นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้ด้วยที่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่ มาเล่นกับผมที่บ้าน ขับรถออกมาจากบ้านผมนะจากอำเภอยางตลาดมานี่เลยมากิน ถึงในเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับ ผมพามากินร้านนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวตุนแหลก
สวัสดีครับผมโอ้จะกินเบิ้งกล่องได้ไหม ก๋วยเตี๋ยว นี่มากินข้าวกับนายอั๋นกาฬสินธุ์ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับอั๋นกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง
สุดยอด
นึบนึบดี
ครับแม่น วันนี้
กินข้าววะ
พี่โจจะอยู่ถึง5 โมงเย็นเลย นะครับ
เดี๋ยวตอนแรกเรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร
ช่วงตอนเย็นมาดูกันอีกว่าพี่โจจะพาทำเมนูอะไร
อร่อย
ไปเอาไปยัง จักรยาน ไม่ได้ออกกำลัง เดี๋ยว จักรยาน ตอนไปจูงขึ้นไป จูงไปฮอดบ้านยาเข็ม ปั่นได้ประมาณจัก 3-4 เมตรนี่ล่ะ ลงจูงไปที่นี่ ลงจูงไปฮอดไปแล้วไปฮอดสามแยกไปแล้ว ปั่นต่อทางคุณมันถนนเรียบมันบ่ล่ะมันเสมอทางไปร้านค้า ก็ลงมายังไงติ้วริ้วติ้วริ้วเบรก เลยเงื่อนจะของ เบรกข้างซ้ายนั่น ตอนขากลับนั่นแวะร้านซ่อมบ่ได้ร้านซ่อมจักรยานว่าซ่อม
อืม
ให้แน่ว่าซั่น เขาซ่อมบ่ได้ ยากว่าซั่นมันไปเปลี่ยนสายเบรกว่าซั่นว่าร้านบ่มีว่าซั่น ไปแต่เช้า ขี่มา ทางซ้าย
เดี๋ยวนะ
แน่นไม่คิดจะหากำได้ กำเบรกได้ มันแล่นเร็วโพด เลยหน้าบ้านเจ้าของหน่อยนึง ย่านรถ
กินอย่างนี้เลยลูกทุ่ง
มันบ่ได้ขี่จักเทื่อไง
ยอดอร่อยมากครับ วันนี้พี่โจ้ว่าช่วงตอนนี้อาจจะพาทำต้มไก่หรือต้มปลาใช่ไหมพี่
ใช่
ครับวันนี้ดีใจมากเลย
บ้านตกใจ เศร้าเบรกนะ
พี่โจ้นี่ขาดหายไปหลายเดือนเลยนะไม่ได้มาหาผมนานแล้วหลายวันแล้ว กลับมาครั้งหนึ่งที่ว่าก็พี่โจ้ทำงานอยู่ขอนแก่นครับ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆก็จะเจอเลย นะครับ พี่โจ้เคยมาเล่นกับผมอยู่นะครับ
เดี๋ยวแว่น
พามาอุดหนุนร้านของ FC ครับ <laughs> เจ้าของร้านรู้จักกันกับผมอยู่ พาพี่โจ้มาอุดหนุน นะครับ เพราะพี่โจ้กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลย แต่ว่ายังไม่ทานข้าวเที่ยง มา
ข้าวเช้าข้าวเช้า
เราก็เช้า นะ
รู้หนึ่ง
มีอะไรเอ็นแก้ว
อันนี้เอ็นแก้ว แก้วนะครับ ผมอยากกิน อร่อยตัวนี้อร่อยครับ
ยอด
อร่อยมากเลยครับน้ำซุปก็โอเคเลยนะครับผม
เอาเส้นเล็กเป็ดตุ๋น
อร่อย
เส้นเล็กเป็ดใช่ไหมคะ
นะครับ เอ็นแก้วครับ เอ็นแก้วนี่เอ็นแก้ว
อะไรนะ
ดูนิ่มดีป่ะ
นิ่มป่ะ
เส้นเล็กเป็ดใส่ถุงหรือใส่ถ้วยคะใส่ค่ะใส่ถ้วย ธรรมดาหรือพิเศษคะ
เอาพิเศษค่ะ
แต่เครื่องในไม่เอา เส้นเล็กเป็ดพิเศษ
เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมครับไม่เหลือเลย นี่ถือว่าอร่อย อร่อยก็คือหมดเกลี้ยง
อร่อยหรือหิวเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมวันนี้ครับ อร่อยมากๆ